สวัสดีครับ คราวนี้เราจะไปแถวนี้ครับ ใกล้ๆอโศกกับบุฟเฟ่นานาชาติ Furama Exclusive ถ้ามาจากรถไฟฟ้าอโศกก็ลงแล้วก็เดินมาทางสยามสมาคมนิดนึงนะครับ ก็จะมีบุฟเฟ่ช่วงเช้านะครับ สองร้อยสามสิบเก้า บาท สิบเอ็ดโมงครึ่งเนี่ย ถึงบ่ายสองมันจะมีบุฟเฟ่มื้อเที่ยงนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท อ่า เดี๋ยวมาดูกันครับว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยมีอะไรให้กินบ้างนะครับ นี่ครับ เริ่มต้นเรียกน้ำย่อยนะครับ ขนมปังเนยไว้ให้ปิ้งนะครับ แล้วก็จะมีพวกกาแฟให้บริการ จากกาแฟก็นี่ครับ อาหารญี่ปุ่น ปลาดิบนะครับ ซาซิมิ ก็จะมีปูอัด แล้วก็ซูชิจุ๋มจิ๋ม ซาบะดอง ทูน่า แซลมอน ช่วงแรกๆเนี่ย คนจะมากินปลาดิบกันเยอะนะครับ ไม่ค่อยพอหรอก วางแป๊บเดียวก็หมด แต่เขาก็เติมบ่อยครับ พอหมดแล้วเดี๋ยวเขาก็ยกมาเติมอีก นี่คือสิ่งที่เราได้มา ปลาดิบรอบแรกผมไม่ทันนะครับ ทันแค่นี้ วาซาบิก็เป็นวาซาบิแบบนี้ครับ ทั่วไป ลองจิ้มกินดู เนื้อปลาก็โอเคครับ คือถ้านึกถึงราคาแล้วเนี่ย มันก็ไม่ค่อยคิดอะไรมาก ส่วนซูชิจุ๋มจิ๋มก็อย่างที่เห็นครับ น่ารักเชียว แต่ข้าวซูชิเขาก็อร่อยดีนะครับ กินขำๆอ่ะ ปลาดิบนี่คือแล่มา มันมีหลายลักษณะนะครับ บางครั้งก็มาดีเลย บางครั้งก็มายุ่ยๆ เนี่ย บางครั้งก็โอเค หน้าตาดี บางครั้งก็แปลกๆ ความสดและรสชาติก็ใช้ได้ครับ ไม่ขี้เหร่ ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาดูที่พาสต้านะครับ พาสต้าเนี่ยเขาจะมีใบมาให้เราเลือกเลยครับ ว่าจะเอาเส้นแบบไหน ใส่ซอสอะไร แล้วก็มีเครื่องอะไรใส่บ้าง นี่ผมก็เอาสปาเกตตี้ซอสครีม ไส้กรอกแฮมนะครับ ใส่เห็ดฟางด้วย หลังจากที่เขามาเก็บใบออเดอร์ไปเนี่ย เขาก็จะไปปรุงมาให้นะครับ ยกมาเสิร์ฟ ร้อนๆเลย ควันฉุย รสชาติดีครับ อร่อย กินพาสต้าเข้าไปสัก สองสาม จานก็ โอ้โห แจ่มละ เนี่ยครับ เราสามารถมิกไอสิ่งที่เขาให้เลือกเมื่อกี้กันได้ อันนี้จำไม่ได้แล้วว่าอะไร มันจะเป็นขี้เมา แล้วก็มีลายสลัดนะครับ สลัดแล้วก็ตักกินได้เลยนี่ น้ำ น้ำสลัดแบบต่างๆ ก็จะมีแซนด์วิชนะครับ นี่ก็สลัดที่เราตักมาเมื่อกี้นี้ ส่วนอันนี้เป็นแซลมอนลมควันอะไรสักอย่างเนี่ย คือไม่รู้จักชื่อหรอก จำก็ไม่ได้ กินหลายวันแล้ว แต่ว่าอร่อยดีครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นเนื้อหมู คือจำไม่ค่อยได้นะครับ ไปกินมาตั้งแต่เดือนที่แล้วละ เพิ่งได้ เอาคลิปมาตัด จะมีอาหารประเภทยำให้บริการด้วยนะครับ แต่ว่าไอ้ยำเนี่ยเขาจะไม่ได้ยำมาแล้ว เขาจะมีเครื่องไว้ให้ มีมะนาว น้ำปลา พริก น้ำเชื่อม แล้วก็พวกหอม ใบอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย มาให้เรายำเอง คือชอบแบบไหน อยากใส่เครื่องอะไรก็ปรุงเอาเลยครับ จัดเอา ต่อไปครับ มีผัดซีอิ๊ว เห็นกุ้งไหมครับ กุ้งมั่งเต็มๆ นี่ครับ ตักมาแล้ว กุ้งเต็มๆ ดีนะครับ รสชาติผัดซีอิ๊วโอเคเลย รู้สึกพวกต่างชาตินี่ก็จะชอบกินอันนี้อยู่เหมือนกัน เห็นตักกันไปหลายคนไม่รู้กินหรือเปล่า แต่ผมลองกินแล้วใช้ได้ รสชาติดี มาต่อกันที่ อ่า นี่เป็นหม้อๆ หัวปลาแซลมอนต้มยำนะครับ อันนี้คือน้ำซุป หัวปลาแซลมอนเนี่ย คือเนื้อมันก็เป็นหัวปลาเนาะ แต่ว่าพอลองชิมเข้าไปแล้ว เฮ้ย แม่งเจ๋งว่ะ น้ำซุปก็ลองกินแล้วใช้ได้ อาหารไทยนะครับ มีปลาสามรส แล้วก็ไก่ผัดขิงมั้ง แต่ว่าไก่เนี่ยผมไม่ได้กินแล้วล่ะ ยูริกเยอะ คืออย่างที่บอกนะ ไอ้รสชาติของ ข้าวผัดปลาสามรสอะไรเนี่ย รสชาติดีเลย ไม่รู้ว่าคนอื่นอาจจะชอบไม่ชอบยังไง แต่ว่ามันถูกลิ้นผมมากเลย เป็นรสที่ผมชอบกินอะ แล้วก็ปิดท้ายที่อันนี้ครับ เป็นขนมหวาน ใส่เอาเลยว่าเราจะกินอะไร แล้วก็มีผลไม้ตามฤดูกาล ส่วนของเครื่องดื่มนะครับ วันนั้นจะมีพันกับมะตูม เช็คเงินออกมาก็ตามนั้นเลยครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เน็ต ถ้าเกิดว่าแวะมาแถวอโศก มื้อกลางวันนึกอะไรไม่ออก อยากจะกินบุฟเฟ่กัน ก็ลองแวะมาดูนะครับ Furama Exclusive เดี๋ยวคราวหน้าไปกินอะไร ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะถ่ายมาลงไว้อีก สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ